เจ้านายมาแล้วมิก้ามายัง
มิก้าล่ะ
เจ้านายอ่ะ โอ้โห โอ้โห
พี่นายยังไม่มา
โอ้พี่แนยังไม่มาโอเคโอเค
พี่ยังงงใหญ่เลย ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นเหรอ
อ่าสวนสัตว์
เอาใส่เป้อุ้มนะครั้งนี้ว่า
Safari park จังหวัดกาญ
โอเค
เจ้านายอยากเที่ยวไหมอ่ะ
โอ้นี่ไงนี่เขาจะให้ขึ้นรถแบบนี้ลูก
นี่ซื้อบัตรเท่าไหร่นะ
อ่าผู้ใหญ่สองร้อยเด็กแค่ร้อยเดียว
ผู้ใหญ่สองร้อยเด็กหนึ่งร้อย
อ่าฮะ
แล้วก็ขับรถเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ซื้ออาหาร
ไม่มีแล้ว
สัตว์จะไม่เข้าหา
ใช่
<laughs> มีขายที่เดียวข้างหน้าเนี่ยแหละ แล้วก็จะขึ้นรถไปก็ได้หรือจะขับรถเข้าไปก็ได้แล้วแต่เรา นี่เขาขับรถเออนั่งรถเข้าไปแต่ แต่เราขับรถเข้าไปเอง มิก้าพร้อมยังอย่าอย่าเล่นลูก <laughs> อย่าเล่นลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะบอกขอชิมหน่อย
นี่แล้วก็ขับรถ
โอ้มาดูเอาดูข้างหน้าสิลูกดูข้างหน้า
ตามเข้ามาเลย ทางเข้าสวนสัตว์
โอ
Safari
้นะคะ
park แต่ไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์ใช่ไหม
อ่าฮะทำไมเจ้านายมองน้องทำไม
อะไร
น้อง
จะมาลองกิน
<laughs> กินไม่ได้นะมิวบอกมิวก้าของสัตว์นะ
<laughs> ก้า ให้สัตว์นะก้านะอ่าเห็นไหมเห็นไหมน้อง
ก้าห้ามกินอ่ะน้องรู้เรื่อง
น้องบอกไม่ฮะ
น้องบอกเล่นอย่างเดียวครับ
โอ้พี่ก้าโอ้
ยาม
เขาบอกว่าไปกัน
ทางเข้าสวนสัตว์ Welcome to Safari เลยนะ
นี่ก็เป็นจุดตรวจบัตรนะต้องลงซื้อก่อนนะ
ผู้ใหญ่สองร้อยเด็กหนึ่งร้อยเด็กเกินเก้าสิบ ก็ซื้อ
แสดงว่าไม่ได้ซื้อแน่เลยคันหน้าใช่ไหม
ได้ได้ซื้อ
ซื้อ
เฮ้ย
ตัวอะไรกวางมาแล้วเนี่ย
กวางมาแล้วนี่ตัวหนึ่งจอดเลยจอดจอดจอดมาแล้ว โอ้เอามันกลัวก้าว่ะเฮ้ยมีเขาด้วย โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยก้ามันไม่กลัวว่ะ <laughs> ก้าเอา เฮ้ยระวังมือนะก้ามึงก็ปล่อยบ้างสิโธ่ อ้าวหนีบกินกินเปล่า นั่น
มัน
เละเลย
มันขบนิ้วเหรอ
แม่หมดเลยแกเลย
เหมือนในเกมเลย
เหมือนในเกมเลยโอเคเกมแพ้เหรอลูก
เอา
ใช่
ใช่ใช่เกม
ก็กล้าไม่ยอมปล่อยอ่ะ
ข้าไม่ยอมปล่อยโดน วางกัดมือ
เอามันบอกว่าเธอหมดประโยชน์กับฉันแล้ว
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วเนี่ย
นี่ป๊าป๊าฝั่งนั้นมาเอา
มาฝั่งนี้แล้วเร็วเร็วข้างในมา
เอาเนี่ย
เร็วเร็วข้างในมา
อย่าให้เยอะนะเดี๋ยวมันมีจุดอื่นด้วยนะแม่ซื้อมาสอง
อ่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหนอะเอามาอีกอันดิ
นี่เยอะแยะไปหมดเลย
อ่านี่มา
มาอีกแล้ว
พับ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 
มันไปแล้วมันบอกว่าเธอ
ทำไม
อืม นี่มันเป็นโซนหมีค้วายเขาห้ามเปิดประต
โอ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะกลับูเดี๋ยวมันจะวิ่งมาชนนั่นนายเลย มาแล้วมันลงมาแล้วมันมาแล้ว
เจ้านายกลัวไหม
มันมาแล้วป้ามาแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่ไหมลูก
ไหนว่า
ใหญ่มากเลย โอ้โซนเสือโคร่งก็
เขาเขียนว่าอะไรห้ามอะไร
ห้ามเปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาด
มาแล
นาย้กลัวเสือไหม
ว
ตัวสิ
กลัวสิ
รีบก่อนครับ
เฮ้ยเจ้านายกลัวเสือโคร่งเบงกอล มันชอบกินไข่เด็กๆ เจ้านาย
ไม่กล้า ไม่สนฮะ
เจ้านายกลัวไหม
ตัวสิ
กินไข่เจ้านายเลยนะ
อันตราย
นี่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อันตราย
อันตรายห้ามลงจากรถห้ามเปิดประตูหน้าต่าง และห้ามจอดขวางบานประตูด้วยนะ จะบอกให้ มันเขียนแบบไว้แบบนี้
ห้ามจอดขวางเพราะว่าเดี๋ยวเสือมันออกมา
แก กินไม่ได้โนโน
กล้าดิ นี่
แก กินไม่ได้โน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 กินไม่ได้นะ โอเคไหม
อ้วนไหมอ้วนไหมกล้าอ้วนไหม
ไม่อ้วนนะ
อ้วนไหม
นี่นี่หัว
ไม่อ้วนโน
ไม่อ้วน
แม่นี่นี่นี่
ไหนเสือมีเสือด้วย โอ้นู่นไงเสือนอน
นี่ไงมันนอนเป็น
นอนหลบอยู่ใต้ต้นไม้ เห็นไหม เป็นฝูงเลย
อยู่ใต้เนี่ยใต้นี่ก็มีเนี่ย โต๊ะเนี่ยมัน
เหมือนเหมือนซาฟารีเลยนะ
ใช่คล้ายๆเลย
เหมือนซาฟารีเวิลด์เลย
เออ
นี่ก็มีเสือนอนอยู่ใต้แคร่เนี่ยทำแคร่ไว้ให้เสือนอน
นี่หลับอยู่
ต่อไปคือ
รู้ได้ไงโอ้ได้ได้ไหมอ่านได้เหรอ
ข้าคือสิงโตห้ามเปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาด
ประตูหน้าต่าง
แต่เมื่อกี้เห็นพี่คนที่คุมเสือ
เปิดประตู
นั่งเปิดประตูสองข้าง <laughs> นั่งกินถั่วอยู่
จริงเหรอ
<laughs> เสือบอกเบื่อหน้ามึงแล้วไม่กินมึงหรอก <laughs> อันตรายห้ามลงจากรถ เรากำลังเข้าโซน สิงโต สิงโตกับเสือใครเก่งกว่ากันเจ้านาย
สิงโต
สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไร
ที่เจ้านายดูในหนังเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะที่มันมีสิงโต
ซิมเลยซิมเลยโอ้ยก้า
ซิมบ้าเหรอ
ใช่
ใครเก่งกว่าสิงโตหรือเสือ
สิงโต
เสือเป็นตัวโกงใช่ไหมลูก
ใช่อูดไม่อูดแหละ
มีอูฐด้วย โอ้โหรู้จักอูฐด้วยเหรอลูก
ใช่อูด
อูฐโอ้แล้วแม่อย่างแม่ แม่เรียกอะไรลูก แม่เรียกอะไร แม่เป็นตัวอะไรดี
แม่เป็น แม่เป็นนกกระจอกแขก
อะไร
นกกระจอกเทศ
แม่
นกกระจอกเทศเหรอ
ใครได้เป็น
เจ้านายเป็นอะไร
ได้เป็นลิงแม่แม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เจ้านายเป็นลิงโอเคโอเค
ไม่ใช่
ไม่ให้ได้ได้เป็นจระเข้
เออ
โอเป็นจระเข้เอามิวก้ามิวก้า
นี่ อุ้ยสิงโตตัวใหญ่มากเลยเจ้านายอยู่แค่ตรงนี้เอง
มิวก้าเป็นตัวอะไรลูก
โอ้ my god ป๊าป๊าสิงโตมาเลยเลย
นี่ตัวเบ้อเลย
ลงไปข้างหน้าหน่อยเลย มนไป
ป้าเป็นสิงโต
ป๊าเป็นสิงโตใช่ไหม
ใช่
เอ้ยสิงโต
คอยตบนกกระจอกเทศใช่ไหมแม่เป็นนกกระจอกเทศ
ใช่
อืม
เออ
ขาตะปบเลย
ดู หลับอยู่เนี่ยมันของจริงหรือเปล่าเนี่ย
สิงโตขี้เกียจ
นี่มันเขาใส่ชุดมาหรือเปล่า
แต่ชุดแบบเป็นหนังเกาหลีอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ โอ้ my god โอ้ my god
อะไรกลัวไหมโอ้โหตัวเบลอเลย
นี่อยู่แค่ตรงนี้เองอะ อยู่ตรงนี้เอง
ตัวเบลอเลยใช่ไหมลูก เอาบาง
อืม
โอ้ยกล้ากล้า
บางบางปลาทู
แม่คะ เขาไข่คุณมาหรือเปล่าอ่ะหัว
เขาใส่ชุดมาหรือเปล่า
เออเขาใส่ชุดมาแน่ๆเลย
เฮ้ย
ใช่ไหมเจ้านายถอดออกเดี๋ยวนี้บอกดิเจ้านาย
แหกแหกหอบอยู่นะ เสือดำ
เจ้านายต่อไปมีอะไรเสือดำกับเสือดาวเหรอลูก ใช่ไหมเจ้านายอ่านออกหรือเจ้านายดูรูปลูก
อืมทำไมเจ้านายรู้
ขวดดำขวดดาว
อืมเจ้านายอ่านออกหรือเจ้านายดูรูปเอา
เออ ทำไมมันบอกเสือดำเลย
อ่างออก
สาย dark สาย dark
อ่านออกเหรอจริงเปล่าโม้เปล่า
ไม่รู้
Brown snake
ไม่โม้โอเคโอเค ห้ามเปิดนะมิวก้าเดี๋ยวมันกินมิวก้ามิวก้ายิ่งเป็นหมูใช่ไหม มิวก้าเป็นหมูป่าไหม ฮะเจ้านาย
มีอะไรโอ้โห
กูตามเป็นหมู
โอ้โหเจ้าใหญ่เลย
โอ้มิวก้ากระเด้าใหญ่เลยเอาเอากระเด้าโอ้โหกระเดึกกระ
เห็นอะไรกล้า
หมูป่าเหรอ
เดึกกระเดึก
เอามาเลยอันตรายจอด ห้ามจอดรถแหละ
มันก็จะมีเสือดาวหลบเห็นยังเห็นเสือดาวไหม นี่เสือดาวอยู่นี่ฮัลโหลฮัลโหล เสือไข่ดาวใช่ไหมลูกนี่ ใช่ไหม นี่เสือดาว สวัสดีมนุษย์ แหมมันยิ้มให้เจ้านายด้วยเห็นไหม ยิ้มแย่ๆ ยิ้มเงาเงาของชายคนหนึ่ง
เลยเลยเลย
นี่ไงเจ้านายมาดูดิ
ดูกับป๊าป๊าไปเสือดาว
ใช่ไหมเสือดาวมันทำไมถึงเรียกเสือดาวลูก
เพราะมันมีลายเลย
เพราะมันมันมีอะไร เพราะมันมีลายเหมือนเสือไอ้เหมือนดาว
ลายเหมือนเสือดาว เลยกา
เหมือนเหมือนดาวเลยอ่ะ
ของตัวเองก็มีนะ
ใช่เหมือนดาวเลย จะแดกคนเฝ้าแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้คนเฝ้าก็หลับไอ้เสือดาวก็อยู่บนรถ จะโดนกันนะ
มันก็ต้องได้ยินบ้างเหรอคะว่า
เออเนี่ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
นกกระจอกเทศเหรอ
แล้วจะใส่ให้
แล้วก็จะโอเคบอก
อืม
กูไปกิน ไม่กินเว้ย
มาจิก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 
โอนมาแล้วนู่นโอนมาเยอะ
อุ้ยตัวเขากลัวอันนี้ปิดเลยปิดเลยตัวกลัวปิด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 
โห
หูมันจิกแรงอ่ะที่รัก
เอาโอนมา
เอาก้าเอาไง
โอ้
มาแล้วอุดมาแล้ว
เอออูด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 โอ้ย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 
โอ้อันนี้อ่อนโยนโอ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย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 กล้าดูกล้าดิ หน้าโอ้
กล้ากลัวไหม
ดูพี่ดิอูพี่ปกป้องน้อง อู้เอาไง
แม่ มัน
พอยัง
พอ
พอแล้วไปไปไป
ไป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 พอแล้วอิ่มได้แล้วใช่ไหมลูก
ไปไป อะไรจะเก็บไว้ให้ยีราฟเหรอ เอออยู่ปกป้องน้องว่ะดูดิกล้า
ไปไป เดี๋ยวมันกัดแล้วน้องใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค
โอ้ยเมื่อกี้มันจิกแบบ นี้เลยนะ
นกกระจอกเทศเหรอ
เออ
จิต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 เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เอากล้าดูดิ อุ้ยโทษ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 อึ๊บ กล้าบอกข้าไม่รู้อะไรเลย
เออ
กล้าไม่รู้อะไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เห็นเสือครับนอน
อะไรยำ
พอแล้วลังคาม
<laughs> ทำคำป๊าป๊าไหมเนี่ย
โอ้ยยีราฟ
ป้าอุตส่าห์พาเที่ยว
โอ้ my god
เดี๋ยวจะไปเจอยีราฟแล้วนะลูก
มาแล้วยีรา
แม่เราจะไปเจอยีราฟกันแล้ว
ฟ ตัวต้องเอาเนี่ยไปวางไว้ข้างบนให้มันถ่ายแบบรถแบบโค้งแบบสองคันแบบนั้นนะเห็นปะ
วางไว้บนไหน
บนบนนี้ แต่ต้องรอก่อน ให้ตัวไปจอดตรงนั้นก็ได้เนี่ยให้มันมาลง
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหมลูกยีราฟ
มาแล้ว เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาไปนี่ให้ก็ได้นี่เออดูจากโหคนเกาหลีอะเนี่ย
อ่า ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเจ้านาย
ไม่ได้ถ่ายยีราฟเลยพ่อมึงอะ
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะโอ้โหซูมแป๊บอือหือขาวโบ๊ะ
โอ้โห
โอ้ไม่ดูดเลย
ยีราฟขาวโบ๊ะเลยลูก
มีตูดด้วย
มาลาย
ตูดยีราฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ตู โอ้
เอาแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวป้าป้าออกไปถ่ายให้ข้างนอกเออแบบนี้ก็ได้
แล้วก็เนี่ย
ลงรถไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค ลงรถไม่ได้ก็ห้ามลง
private ก็คือเสียเงินเพิ่มเลยจ้ะ
ทำไมคะข้าลมอ่ะ
กิจกรรม private
แม่ทำไมคะข้าข้าลมอ่ะ
มาแก้วอุ้ยอุ้ยกล้ากลัวเหรอ กล้าเอาไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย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 แลบลิ้นใช่
โอ้เกือบไปแล้วก่อนนับกันหน่อยแล้ว
เอาไมค์กวงแล้วเร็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 วกล้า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 
โอ้โหดูมีแก
อุ้ยอุ้ยกล้า
ไม่ไม่ เรียบเรียบ
กล้ากล้ากล้าเอากล้าไปด้วยเอากล้าไปด้วย
มันแดกกล้าแล้ว
กล้า กล้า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 
ขอ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เปิดไปอีก
ฮะ
โอ้ยกล้ากล้ากล้า โอ้ย
ค่ะ
โอ้ยเธอก็ให้เขางับไปเลย สั้น กล้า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 เอากล้าไปด้วยโอ้ย โอ้
โอ้โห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 
โอ้ หนุบหนับหนุบหนับโอ้ย
พูดว่า
กลัวไหมเจ้านายกลัวไหม
กล้า
โหมันจะ
พอยัง
ลำลำได้
เดี๋ยว
เอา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 โอ้หัวเข้ามา
โอ้ยปลาปลา
หัวเข้ามาในรถแล้ว
กล้าโอ้ยว้าว
ใช่
ยีราฟ
ยีราฟอย่าดื้อบอก
โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ดูดูดู
พอแล้วอ่ะไปปิดปิด
โอ้ย เป็นอะไรเนี่ย
ยีราฟ
ว้ายอีกหน่อยนึง
อ่า
อีกหน่อยนึง
พอยัง
อีกหน่อยนึง
ไปไป
อ่ะอีกหน่อยหนึ่งอ่ะอ่ะอีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว กล้าเอาสิกลัวดูดิดูดิ
วุด
ดูกล้าดิ โอ้ย
ก็
ดูดิ
เอาเข้ามา มีแก้ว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 
โอ้ยแม่ของตัว
แก้วตกใจ แก้วชอบอ่ะลูก แก้วชอบโอ้โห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 แก้วชอบ
โอ้ย
หมดยังหมดแล้ว
โอเค
โอเค
เดี๋ยวตีเลย
เดี๋ยวตีเลย bye bye นะ หมดแล้วนะบอก
โอ้ย
<laughs>
บายบา
bye bye ยังกันนะ
ย
bye bye ยังหมดแล้ว
มาแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาเหมือนถ่ายรูปกันข้างบนอย่างเงี้ย
แม่แม่ไม่ลายที่แต่เลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ลายที่แต่เลย
มันกินเยอะเกินไป
ขี้แตกเลยเหรอ <laughs> มันกินเยอะเหมือนมิวก้าลูก ก็เลยขี้แตก
แม่
<laughs> กินหมดเลย
ตลกปะ ตลกปะ
<laughs> ตลกมาก
แม่รถตะเขา
นี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรลูก
นี่มาอะไร
มาลาย
ม้าลายภาษาอังกฤษว่า
ซีเลย
ดีละ
zebra
ชิบะ
ซีบรา
zebra
ซีบรา
แม่
ถ้าอันนี้เรียกอะไร ไอกะ
ใช่ค่ะ ไอ้กาไอ้กา
แม่ แม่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 
ครับครับ
รถตัดต่อ
ที่มันจิกเลยใช่ไหม
แค่ เรามาตื่นค่อยมาหนูละจมเร็ว
ตัวจริงไหมลูก ของจริงเปล่า
ของของปลอมก็รู้จัง
ของปลอมเปล่า เพราะว่ามันไม่ขยับเลยอ่ะ
นี่ตา
เห็นไหม มันไม่ขยับเลยอ่ะนอนอ้าปากอย่างเดียวเลย
เนี่ยมาเนี่ยมันมันมันเอาตาแล้ว
นี่ไง
หัว
นี่ไงอุ้ยนี่ไงเดินแล้วไงนี่ไง
โอ้ย
ลงน้ำ
แล้วครับ
เจ้านายกลัวไหม เจ้านายกลัวไอ้เข้ไหมลูก
ขอไปข้างหน้ากันนะ
<laughs>
ขึ้นแล้วที่บุ
แล้วมันขยับมันเอาอ้าปากลงแล้วนะ
ตัวใหญ่เบ้อเร่อ
อ้าปากลงแล้ว โชว์เขา
แม่แม่แม่ดูจระเข้ยับปะ
หนังมีหนาม
แม่อยากเข้า เข้าใจจระเข้ยับ
หางมันมีแต่หนาม
เห็นเสือไหม
ป๊าไปดูหนูอุ่นจีจ้า
ดูอะไรดูอย่างอื่น ก็มันสวนเสือไม่แต่เสือดิห่วยหรือจะดูมิวก้า ดูมิวก้าเปล่า นี่เป็นโซนสวนสัตว์ เนี่ยเจ้านายมี ลาด้วย ลาหรือม้า ม้าแคะ <laughs> ดองกี้ ม้าแคะ
อ๋อนี่เธออันนี้เปล่า ไหนแพะไหนนี่เหรอ อ๋อดิตัวตังมา
เอา นายระวังไอ้นี่นะ เต่ามันกัดนะลูก
กระต่ายได้ว่ามันกินเยอะแล้วนะ
ให้กระต่ายได้ลูก
กระต่ายแบบว่าพอเถอะมนุษย์
อืม เต่าให้ได้แต่ระวังนิ้วนะลูก เต่ามันกัด เอามันอิ่ม <laughs> หนี มันหนีไปหมดแล้วไม่กิน แงว
เอาตัวตังทอนอีก มนุษย์เราว่าเราพุงจะแตกแล้ว